สวัสดี ท่านผู้ดูด้วยนะ วันนี้จะมาพูดหัวข้อวันนี้นะ อันนี้จะเป็นเรื่อง gaslighting นะ ซึ่งเป็นหนึ่งในพฤติกรรมของโรคหลงตัวเอง หรือ narcissist นะ ที่เราจะอธิบายเนี่ยจะเป็นประสบการณ์ตรงแล้วก็เป็นข้อมูลเนื้อหาด้วยนะ เกี่ยวกับว่าวิธีการดูว่าเราโดน gaslighting ไหม ซึ่งมันจะมีลักษณะพฤติกรรมอย่างไรบ้าง อันเนี้ยหัวข้อที่เราทำเนี้ยเกี่ยวกับว่าการที่ว่าเรา stream ที่ไหนก็ตามนะ แพลตฟอร์มไหนก็ตาม แต่อันเนี้ยคือใน Nimo TV ไทยที่เราเจอเนี่ย คือแก๊ง Narcissist and Enabler scam game online หรือว่า ธุรกิจพีระมิด ธุรกิจลูกโซ่ หรือว่าแก๊งขู่ฆ่า นั่นแหละ แก๊งนี้แหละ ก็คือสิ่งเดียวกันที่เราจะพูด แท็กติกในการที่ว่าหนึ่งในวิธีการของกระบวนการของ Narcissist ที่ใช้ Narcissist ก็คือ Narcissist เนี่ยเอาข้อที่ไม่เกี่ยวกับ gaslighting ก่อนนะ การที่มาทำแบบนี้ประจำเนี่ย ข้อที่หนึ่งเลยก็คือว่าเวลาโชว์ป้ายขึ้นมาก็จะได้สร้างดราม่าว่าแบบคนเนี่ยสามารถกดเข้าไปที่ชื่อแล้วกดเข้าไปที่ป้ายได้เลยนะ สามารถไป follow ได้เลย ซึ่ง narcissist เนี่ยจะไม่สนอยู่แล้วว่าผลเสียคนจะมองยังไง แต่บางทีเนี่ยจะสนแค่ว่า ลองนึกง่ายๆ คนไม่มีอะไรต้องเสีย คือไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนไม่มีอะไรต้องเสีย แต่ว่าความคิดตรรกะเขาบกพร่องแบบนั้นนะเขาก็จะคิดว่า แบบเผื่ออย่างน้อยมีคนกดตามไปบ้างไป follow อะไรเงี้ย คือเขาคิดแค่นี้จริงๆ คือเขาแค่คิดแค่ว่าเขาเป็นโรคหลงตัวเองใช่ไหม เขาจะคิดแค่ว่าเขาได้รับประโยชน์อะไรอะ จากการกระทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง เขาจะไม่ยอมอยู่เฉยๆ แล้วก็เลือกทางยากที่ว่าเอ้ยทำมาหากินสุจริตอยู่ในที่ของตัวเอง ถ้าใครเขาไม่เชิญหรือไม่จ้างก็ไม่ไปนึกออกไหม คุณลองนึกภาพแบบว่า สมมติเป็นดาราหรือว่าอะไรก็ได้นะ หรือว่าเป็นคนที่แบบเริ่มทำงานอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่ทำงานนะ แต่ว่าเดินไปที่โต๊ะนั้นโต๊ะนี้ แล้วก็ไปนั่งโต๊ะนั้นโต๊ะนี้ แล้วก็อ๋อที่บ้านพี่เป็นไงมั่งอ่ะ อ๋อเหรอ เดี๋ยวก็ไปอีกโต๊ะนึง อ๋ออันนี้อายุเท่าไหร่แล้วว่ามีแฟนกี่คน อ๋ออันนี้เอาขนมมาให้กิน แล้วก็เนี้ยเดินไปทั่ว คือแบบไร้ศักดิ์ศรี แล้วก็ทำแบบเนี้ย เพื่อที่จะ ที่โดยตรงที่ได้ก็คือได้ดราม่า แล้วก็ได้เอาไปพูด ได้เสบียงอารมณ์ในเชิงลบนะ แล้วก็ได้ยอดจากการทำพฤติกรรมนี้ แล้วก็ข้อต่อมานิสัย narcissist ที่เราเคยพูดไปก็คือไม่แคร์ใช่ไหมว่าคนจะมองยังไงเอาแค่ผลประโยชน์ตัวเองได้ก็พอ ข้อ2ก็คือว่าเลือกที่จะเวลาทะเลาะหรือสร้าง damage หรือว่าสร้างดราม่าต่างๆเนี่ยก็จะทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็คือทำเหมือนกับว่ามาทำได้อีก สมมติว่าเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน สมมติว่าเป็นลักษณะพ่อแม่ที่เป็น narcissist อาจจะตบตีกันอะไรก็แล้วแต่วันรุ่งขึ้นก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้ก็เหมือนกันเพราะว่าเราแบนไปหลายครั้งแล้วเราก็เตือนมา3ปีแล้ว แต่ก็ เขาเรียกว่าพฤติกรรมเลือกจำ narcissist จะทำเป็นว่าจำไม่ได้เลยว่าแบบเคยไปทำอะไรไว้คือลืมหมดเลยอะไรเงี้ยมันเป็นหนึ่งในพฤติกรรมของโรคนี้อย่างละเอียดนะซึ่งเขาก็เป็นกันหนักมากเหมือนกัน ครบทั้งหมดทุกข้อนะ เราเลยพยายามมาถ่ายทอดให้รู้แล้วก็รับมือเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้กันนะสำหรับคนที่เล่นออนไลน์นะ แล้วก็ข้อต่อมาก็คือว่าเขาอะจะมีพฤติกรรมก็คือแบบ เขาจะ เขาก็คือเหมือน stalking อ่ะคือที่สำคัญตัวเองอภิสิทธิ์ตัวเองเหนือกฎหมายเหนือทุกสิ่งทุกอย่างว่าตัวเองเนี่ยมีหน้าที่และมีอำนาจโดยชอบธรรมที่จะเข้าออกประตูรั้วบ้านใครจะเข้ามานอนในบ้านใครจะเข้าช่องใครก็ได้โดยที่เขาไม่เชิญหรือเขาแบนแค่ไหนสามารถมาได้24ชั่วโมงแล้วมาได้ทุกที่แล้วรวมถึงมาถึงพ่อถึงแม่ถึงแฟนถึงเพื่อนเขาได้ทุกคนอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่แค่ stalking แล้วมันจะไม่ใช่แค่ toxic แต่มันลึกกว่านั้นนี่คือสิ่งที่ narcissist เป็นโดยธรรมชาติอยู่แล้วโอเคนะเข้าใจก่อนนะ โอเคทีนี้มันจะมี tactic หนึ่งก็คือ tactic ของgaslighting แต่อันนี้เราจะพูดในกรณีที่ตามมาช่องอื่นๆแล้ว24ชั่วโมงแล้วก็มาทำงานทีก็คือทำเป็นทีมเดี๋ยวไว้เราจะทำแยกเรื่องลูกโซ่นะว่าการทำแบบเนี้ย ประเด็นหลักคือให้คนกดตามไปที่ช่องแล้วสร้างดราม่า ใช่ไหม ประเด็นที่2ก็คือว่าเพื่อที่จะเขาเรียกว่า อะไรอ่ะเพื่อที่จะทำลูกโซ่แล้วก็ให้ได้เงินก้อนแรกไปจากใครก็ได้สักคนหนึ่ง แล้วก็ข้อที่3เนี่ยเรากำลังพูดเรื่อง gaslighting ว่ามันคืออะไรอะไรยังไงบ้างนะ โอเค ต่อนะอ่ะให้ดูก่อน อันนี้คือช่อง New Time นะ 942685903 ก็คือช่องที่มีคนที่ชื่อคิตตี้เป็นผู้ donate อันดับหนึ่งที่มาเม้นมา stalking เราใน YouTube ช่อง L.nat with Magic อะนะที่มาพิมพ์ว่าที่อยู่ในคลิปกะขมด้วยอะที่กะขมพูดอะ แล้วก็โกหกแล้วก็ใส่ร้ายทำ gaslighting ทั้งช่องร่วมกันนะ อ่ะฮะลองไปย้อนดูนะแล้วก็จะมีคิตตี้ที่ส่งข้อความในคอมเมนต์มาว่าอีสันขวานอะไรประมาณเนี้ยไปดูว่าพอยหลักขนาดไหนนะแล้วทีนี้เนี่ย ก็คือคนเนี้ย New Time เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ stalking แล้วก็สร้างปัญหาแบบนี้เหมือนกันให้กับช่อง MN มาตั้งหลายครั้งหลายหนแล้วก็ช่องเราก็คือมากกว่า3ครั้งนะแล้วก็โดนพูดไปทุกอย่างแล้วแต่ก็แบบอ้อหรอเดี๋ยวไว้เราจะลองดูคำพูดที่ลักษณะมาศึกษากันว่า เป็นถอดออกมาจากหนังสือเลยแหละแต่ละคำพูดอะไรเงี้ย ก็เป็น Narcissist New Time มากับคนนี้นะ มากับช่องเคยอม192เดี๋ยวนะเอาเลข ID 192เอ้ย1927เดี๋ยวนะ1927เดี๋ยวนะครับ1927272นี่แหละคือกลุ่มปิด Discord อ่ะก็จะมีหน้าที่ในการโคอะไรแบบเนี้ย กลุ่มมันจะเอื้อกับอาชีพออนไลน์ของ narcissist ทุกวันนี้ยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะก็คือมาทีนึงก็คือส่งตัวแทนมา2ช่อง ก็คือช่องเคยอมในขณะที่เขา stream ไลฟ์สดเนี่ยปกติเนี่ยต้องพูดเลยว่าทุกที่อ่ะวัฒนธรรมของทุกที่ในการทำงานหรืออะไรออนไลน์เนี่ย สมมุติว่าเป็นโค้ชด้านกีฬาหรืออะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าไม่รู้จักกันหรือไม่ได้เชิญกันเนี่ย มันก็ไม่มีการมาอยู่แล้วถูกไหม ถูกไหมแต่ว่าอันเนี้ยเขาเป็นโลกหลงตัวเองไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่เป็น key scam อ่ะก็มีอาการอย่างนี้อยู่หลายข้อแล้วก็ร่วมมือกัน เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างง่ายๆสั้นๆนะ ของคนที่เกี่ยวข้องในความรู้จักแบบ ที่เราเชื่อถืออ่ะ ก็คือ เอายกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่ามีคนนึงเจอ narcissist แค่คนเดียวนะ แล้วตอนแรกๆก็ทำ love bombing ก็เหมือนแบบอุ้ยหวัดดีว่ายังไงก็จะดูเหมือน friendly พูดเก่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอสักพักหนึ่งอะ ทำงานไปอะแล้วปรากฏว่า เหมือนกับว่าตัวของคนนั้นอะเขาไม่ได้แบบ สมมติในกรณีนี้เขาไม่ได้ทำลูกโซ่ใช่ไหมในกรณีนั้นก็คืออาจจะแบบว่าดูแล้วเนี่ยเป็นคนทำงานสะอาดเป็นคนสุจริตเป็นคนแบบเนี้ย แต่ narcissist คนนั้นอะ narcissist อะคือคนคดอยู่แล้วเข้าใจไหม เขาก็เห็นแววตอนวันแรกที่เข้าไปเขาก็เฮ้ยว่าไงอะไรก็ว่าไป แต่พอถึงจุดที่แบบเขาสังเกตดูหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเขาก็เริ่มออกอาการ narcissist ต่างๆนานา แล้วก็พอแต่เราขอย้ำนะว่า narcissist เนี่ยเราพูดด้วยความเข้าใจเป็นหลักนะให้คนเข้าใจง่ายๆ narcissist เนี่ย ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรให้ฟังเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาทำอะไรแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเขาผิดแค่ไหนแล้วผิดมาอีกมากแค่ไหนเขารู้ทุกอย่างมันคือแผนการโอเคนะ narcissist เป็นแบบนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเขาผิดเขารู้อยู่แล้วสิ่งที่เขาทำคืออะไรแต่เขาก็ทำก็คือเขาจะบีบใส่ร้ายใส่ความหรือนู่นนี่นั่นจนกว่าคนนั้นอาจจะถึงแก่ชีวิตหรือว่าเป็นบ้าอันนี้คือ point ของ narcissist นะเพื่อ take ผลประโยชน์ถ้าเกิดว่าผลประโยชน์เราไม่ตรงแบบเขาให้ก้าวซ้ายสองขาเอ้ยสองครั้งแล้วเราไม่ทำอะไรเงี้ย เขาก็จะแบบว่าลงโทษอย่างหนักที่สุดเท่าที่จะทำได้หรือแม้กระทั่งเราเดินชนทีนึงซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจเขาก็จะลงโทษให้ถึงที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ซึ่งในกรณีที่เราเล่าเนี่ยเรายกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆว่า หลังจากที่คนที่โดนเนี่ย โดน narcissist ทำเนี่ย ก็ได้รวบรวมหลักฐานนะเอาไปให้ระดับผู้ใหญ่ของที่นั่นที่เป็นออฟฟิศนะเนาะดูว่าเกิดพฤติกรรมคดโกงอะไรบ้างหรือว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างโดนอะไรบ้างอะไรเงี้ยที่มันผิดกฎหมายทางนั้นนะ แต่ว่าพอดีว่าเจ้านายเนี่ยเป็น narcissist เหมือนกันแล้วก็สนับสนุนเพราะคิดว่าการคดเนี่ยจะทำให้บริษัทเนี่ยน่าจะได้กำไรเพิ่มขึ้นหรือว่าน่าจะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นตัวเองได้หน้าเพิ่มขึ้นก็แค่ปกปิดความผิดไปเรื่อยๆจนถึงที่สุดเพราะฉะนั้นในกรณีเนี้ย เราก็เลยจะพูดให้ฟังว่าที่เราเจอและที่เราเห็นและประสบการณ์เราถ้าที่เราเห็นเท่าที่เรามีหลักฐานก็คือเหมือนกันทุกอย่างโอเค เดี๋ยวเราจะเข้ามาเรื่องที่ว่า narcissist นะที่ว่าทำแบบนี้แล้วมัน gaslighting แล้วมันโดนใครบ้างใช่ไหมคำว่า gaslighting ก็คือว่า เดี๋ยวเราจะอธิบายแบบยังไงดีอะ ถ้าคร่าวๆเลยหัวข้อมันก็คือว่ามี2แบบนะในทุกสถานะเป็นได้หมดนะแม่ลูกพ่อแม่เพื่อน